ว่าคุณเป็นกบฏใช่ไหม
ผิดขอโทษต่อยผิด
ต่อยผิด
ต่อยผิดเยอะด้วย
โอ้ระเบิด ไม่
ลาก่อนม่อน
เอาเฮ้ยผิด
เอ้า
ไม่เขาวิ่งเร็วเข้าวิ่งวิ่งเรือพัง เรือพัง
แต่ก็ไม่น่าเชื่อนะพื้นที่รกร้างจะบุกเบิกได้ขนาดนี้
จริงๆ
คุณลุงครับคุณลุงไม่
เออ
บ้านเก่าคุณลุงเลยเหรอครับ
บ้านเก่า
บ้านเก่าลุงยังสร้างไม่เสร็จเลยนะ
บ้านเก่าลุงโดนเอ็มซาโฮไปแล้ว
โอ้มันก็น่าจะมีอะไรเหลือบ้างครับลุง
ไม่มีอะ โดหมดแล้ว
หลุดโดไปหลุดโดทุกเขต
เฮ้ยชอบบ้านโกบ้าว่ะบ้านลุงกับโกบ้า2คนบ้านเรา2-3คน
แน่ใจครับผมแน่ใจครับผมไม่เชื่อ
อะไร ไม่เชื่ออะไรอยากโดนเหรอ
เชื่ออะไรมันไม่ใช่บ้านที่มันโอ้โหเหมืองดูยังไงมันก็เหมืองอ่ะ
โอ้ด้านนอกเป็นเหมืองด้านในแม่งพารากอน <laughs> อยากเห็นปะล่ะเดี๋ยวลุงนิรมิตให้ดูเลยลุงน่ะอันดับหนึ่งแล้วเว้ยเฮ้ยเรื่องทำมั่วเนี่ย
เรากำลังจะ
นั่งตกปลา
มาเข้าเหมือนแบบห้างเลยเฮ้ยยังไม่เปิดใช้บริการแหมเข้ายังเลยเฮ้ย
ผมจำได้ว่ามีไม่ใช่เหรอ
ฮะมีด้วยเหรอ
ให้ผมไป
ดูมอนร้องเพลงไม่มีใครฟังเลย
เร็วๆฟังเพลงมอนหน่อย
นั่งตกอยู่นานจนฉันละเบื่อ
กูละเบื่อกับมึงจริง
ต่อมาไอ้กินเจือนนะ
เฮ้ยนี่ มีการประกวดตะกวดอะไรร้องเพลงหรือเปล่า
ใครสวดมนต์
นี่ผมจะเป็นคนแรกที่กล้าแช่คอยดู
ตาด้วยนะลุงเนี้ย
ดูดาโอ้
โอ้โอ้โอ้ตายตายของหล่น <laughs> กูว่าแล้ว
ร้อย ตายเป็นเรา
เก็บ
เก็บด้วยนะเว้ย
อ้าวสคริปต์มากะกลับมาแล้วเขาจะ return บัลลังก์ของเขาหรือไม่เขาจะกลับมาปล้นสะดมหรือไม่
อยากได้ game mode อ่ะ
เสียใจด้วยฮะเราไม่มี game mode ให้คุณ
อยากสร้างบ้านหลังสวยใหญ่ๆอ่ะ
โอ้พูดอย่างนี้มาหลายปีแล้ว
ต้องมี game mode จริงๆอ่ะ
พูดอย่างนี้มาหลายปีแล้วสคริปต์
มันเนรมิตได้เกิน
โอ้ย ได้ game mode นะ
พูดอย่างนี้โอ้ใครมาอาบน้ำเนี่ยฮะ อ๋อก็ตบกันเอง ศึกตบใครตกไปก่อนก็แพ้นะฮะมวย มวยลาวาเว้ย
อะไรเนี่ย
พวกเจ้าทำอะไร
เฮ้ยแมวอยากเลี้ยงแมว
โอ้โห
ก็ให้ปลามาดิฮะ
เรื่องตกปลาที่ตกปลาที่เท้า โอ้ยวิ่งเบ็ดไป
แหล่งเที่ยวแหล่งใหม่แล้ว
ไอ้นี่คือปาร์ตี้
ลงไปแช่น้ำพุร้อนปะ
มาแข่งกันโอ้
โอ้ย
วันนี้เป็นผับเลยเนี่ยเป็นผับเป็นผับ
น้ำพุร้อนปะมอน
น้ำพุร้อนนะ ร้อนเป็นไหน
เอา
ลงนะลงนะ
ทำไมมีแต่เราคนเดียวที่ตกอ่ะ
ฮะลง หันหลังเลย
เฮ้ยลุงไม่อยู่ลุงไม่อยู่ พี่ทีมพี่ทีม
พี่ทีมอ่ะพี่ครับ
พี่ทีมอีกแล้ว
ทีมได้อ่ะ
บอกนะพี่
อีสคริปต์นี่โอ้โอ้โอ้ไปเลย
จะตกกันทำไม
ไปเลยไปเลยลง
เตรียมครับ
บอกเก็บ
ไอ้รุดมันกำลังจะเอาอ้อยกำลังลงลาวาฮะ
ไปกัน
อาดาบตับหน้าอะไรทีเดียว
พี่ทีมผมด้วย
อะไร อาหารผม
พี่ทีมช่วยด้วย
อะไรอ่ะ
แล้วผมจะกินอะไรก็กินข้าวสิฮะ เออ
เขาเป็นแพนด้าไงเขาต้องกินไผ่
ไผ่แล้วมันอ้อย ตาสว่างได้แล้วมันคืออ้อยรุด
นี่ลูกโดนหลอกตลอดชีวิตเลย
รุดใจเย็นแล้วก็คิด
ลูกบอกเลยไม่
เฮ้ยโอ้โหใครมันติดทางอ่ะ
เฮ้ย
ออกจากไหน
เฮ้ย บ้าหรือเปล่า
คือไผ่พงศธร
โอ้ย
รุดยื่นคำขาดแล้วว่ายังไงมันก็คือไผ่
ไผ่พงศธรด้วยนะ
ปลูกฝังว้าน้ำท่วมโลก2012เอ้ย2013แล้ว
พวกเจ้าทำอะไรกัน
ตกไปอยู่ดีซะ
โอ้ยยังไงนี่เลย
สไลเดอร์สวนทะเลสวนสยาม
มันสยามนี่
แต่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 อ้าวลาวาไปหมดเลย
เขาไปทำอะไรด้านล่าง
ใหม่ก็ได้โมบคุณไปดิโมบไป เร็วๆอย่าให้ขึ้นมา
อะไรฮะคุณพูดตามผมเฮ้ยมอเตอร์ได้ที
เอา
เอาสิมันกันนะสิมันกันนะ
เปิดตายก่อน
ใคร ใครก็ได้แปลให้ที หิวข้าวหิวข้าวมาก
โอ้มาด้วยกันเลย
หิวข้าวมากจริงๆ เอา
โอ้โหของที่โดมากระจายเลยอ่ะ
เฮ้ยตายไหน
ตรีประเตอร์
โหเอ็มเกิดมาเอ็มคงเห็นหมู่บ้านเราอย่างแรกเลยบอกตรง
อะไรคือ
ขอขนมปังหน่อยขนมปังโดจากร้านขนมปังก็ได้
เออ
แต่เวลาโด ทำไมปิงเราหน้าเหลืองอะ
เออ
โทษครับผมขอขนมปังหน่อยครับ ขอหน่อยครับ ผมเป็นผู้บุกเบิกที่นี่นะ
ผู้เกิด
ผมเป็นผู้สร้างนะเอาพี่ปื้มสวัสดีพี่ปื้ม
เป็นเจ้าของร้านที่นี่นะ
พี่ปื้มสวัสดีฮะ
จบ สวัสดีครับพี่ปื้มครับสวัสดีครับ แหมถือดาบด้วย
ไม่จ่ายก็ไม่ขาย
อะไรฮะคุณไม่เห็นผมแล้ว เอา End
ล่อมา
End of stream เฉยเลย เฮ้ยผมขอขนมปังหน่อยฮะ
เห็นไหมคน
ขอขนมปังหน่อยฮะ
ข้าคือคนดัง
อย่าแย่งกันพูดครับอย่าแย่งกันพูดฮะ โอเคฮะ
บ้านพี่เอ็มเนี่ย
ขอขนมปังหน่อยครับ
ขนมปังจนนักหนา
เอาขนมปังมาหน่อยมันไม่เต็ดขโมยมาเร็ว
ในบ้านพี่เอ็มเนี่ยลงมาเลย
โอ้โหตอนหน้า
ไอ้
สองสาว Powerpuff Girl เอา
ลงไม่ได้อะ
ต่อหน้าต่อตาต่อหน้า
โด
tactical เยอะ
โดเลยโดมา limited มา ขนมปัง
ไปเอาของทิ้งไว้ใน
ขนมปังอยู่นี่ขนมปังอยู่กับลุง
น้ำตา
ขนมปังอยู่กับลุงแล้ว เร็วๆมา limited
เขาช่างขุดทรายเหลือเกิน
เอาเอ็มเปลี่ยนเป็นกังนำสไตล์ตอนไหนวะ
กังน้ำสไตล์
โอ้ยเจ็บ
โอ้โหพี่ไฟมาเที่ยวไหมครับ
พี่ไซเอา item ไปอยู่นี่อยู่นี่โมอยู่ไหนโม นี่
ไฟมาเที่ยวไหมครับเราต้องมีของขวัญให้
อยู่นี่โมอยู่นี่โมอยู่นี่อยู่กับลุงเนี่ยเอาไป ลุงกินแค่นิดๆหน่อยๆประมาณ
ใน free item
3-4 ชิ้นเองอย่าว่ากัน
บอกว่า
กระตุกอะไรฮะเนี่ย
โอ้ยเอาของเต็มเลย
โอเคฮะหายกระตุกแล้วฮะเมื่อกี้มันเป็นจากน็อต32ครับมัน
เฮ้ย
สแกนไวรัสอยู่
พี่
อะไร
เปิด touch screen mode ได้ด้วยอ่ะเขาเอามือแตะจอไม่เห็นไปเลย
โอ้ชีวิต
ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะ เฮ้ยบ้านนี่บ้านผมโกบานะ
นี่คนประกาศมาดูสวนบ้านผมสิ
อันอย่างกะ อันอย่างกะ
มันคือยอดแห่งสวนแล้วครับ
โดของบ้านโกดาเอ้ยโกบาเดี๋ยวโกบามา
ไก่
ก็บ้านลุงไม่ใช่เหรอ
บอกด้วยว่าของบ้านโกบาโดนลุงพีโดแล้วนะฮะ
เออ
โอว่าชิน
ตอนนี้ลุงพีจะสร้างบ้านใหม่ให้โกบาบอกว่าบ้านใหม่ของเราอยู่ที่ทางช้างเผือก
เรียกได้ว่าชื่อบ้านเขาเป็นชื่อที่แรมากนะฮะภัควัต
เผือก
เอาโอ้แหลกมากเลยผมแหลกคนเดียวหรือทุกคนแหลกด้วยเนี่ย
วิทย์ เรียกได้ว่า
คุณแหลกคนเดียวนะฮะเพราะ3
ที่
ขีดเองของคุณ
จริงเหรอฮะ
นะ
เอาสามนิ้ว
งั้นเดี๋ยวมาฮะผมว่าต้องมีใครสักคนหนึ่งกำลังแอบโหลดบิตอยู่แน่นอนเลยด้านล่างนี้
โอ้ยลุงได้
ใครลงใครหล่น
โอ้ลุงว้าได้ลุงว้าไปแล้ว
ไม่จะ texture pack นี้สบาย